กราบสวัสดีท่านคณะกรรมการและแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ผมมีพิธีกรหน้ามนต์คนหน้าตาดี วันนี้พบกับผมคณะตลกจากโรงเรียนบ้านร่องระกำอำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรี พวกเราได้ขนเอาความสนุกสนานเฮฮามาฝากทุกท่านในรูปแบบของเวทีการประกวดขับร้องเพลงไทยลูกทุ่งเอาละครับเพื่อไม่เป็นการเสียนาฬิกาแฮ่เสียเวลาแฮ่เรามาพบกระต่ายแฮ่พบกบแฮ่พบกับแฮ่ถูกแล้วผู้เข้าแข่งขันในวันนี้กันเลยครับขอเสียงปรบมือต้อนรับผู้เข้าประกวดของเรากันด้วยนะครับ สวัสดีครับ ถึงว่าหายไปไหนกันหมด ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกับผู้เข้าประกวดของเราก่อนนะครับ ผู้เข้าประกวดท่านที่หนึ่งชื่อว่าอะไรครับ
สวัสดีครับ ผมแม็กโก้เทสโตโลตัส
โอ้โห นั่นชื่อเหรอครับนึกว่าชื่อห้างสรรพสินค้า นักร้องท่านต่อไป สวัสดีค่ะ หนูชื่อน้องนุ้งนิ้งสุดสวิงลิงโก้ คนต่อไป สวัสดีครับ ผมชื่อปื้มปิม ปิม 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 โอ้ยจะยาวไปไหนเนี่ย รู้จักกับผู้เข้าประกวดของเราครบทุกท่านแล้ว เรามาเริ่มที่ผู้เข้าประกวดท่านที่หนึ่งคุณแม็กโก้จะร้องเพลงอะไรดีครับ
แต่จะร้องแบบพื้นๆธรรมดาก็ไม่สมกับเวทีการประกวดสุดยิ่งใหญ่แบบนี้เลย
แล้วยังไง
มองดูแล้วคุณพิธีกรอาจจะไม่เชื่อในสิ่งที่ผมพูดนะครับเนี่ย
ผมไม่เชื่ออยู่แล้วถ้าเพลงเนี้ยคุณทำได้ ผมยอมให้บ้านผมเนี่ยไฟไหม้เลย
อ้าวแล้วคุณไม่เสียดายเหรอ
ฮือบ้านเช่าแฮ่
ดนตรีมา ไก่จ๋า ได้ยินไหมว่าเสียงใคร มันเหมือนเสียงคนร้องไห้ คล้ายๆใจเจ้าน้ำตา ว่าเสียงนี้ มันเหมือนเสียงคนปวดอุรา จึงร้องเพลงควรเรียกหา ไก่จ๋า หลบหน้า ไปไหน
นั่นจบแล้วเหรอคะเนี่ย
แล้วนักร้องท่านต่อไปน้องนุ้งนิ้งจะร้องเพลงอะไรดีครับ
เดี๋ยวหนูขอทดสอบเสียงหน่อยได้ไหมคะ
ได้สิครับสำหรับหนูคนสวยได้เสมอเลยครับเชิญเลยครับ
อ่ะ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  อ่ะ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 โหล test test โหล
โอ้ยนี่กินนกหวีดเข้าไปเลยครับเนี่ย
เมื่อกี้ที่วางเสียงไปรู้สึกดีขึ้นมากเลยค่ะ
แล้วน้องนุ้งนิ้งจะร้องเพลงอะไรดีครับ
หนูไม่รู้ค่ะ
อ้าวไม่รู้ได้ไงจ๊ะหนูสรุปจะร้องเพลงอะไรจ๊ะ
ก็หนูไม่รู้ไงคะ
อ้าวไม่รู้ได้ไงเล่าไม่รู้แล้วดนตรีเขาจะเล่นยังไงล่ะ
ก็หนูบอกไม่รู้ไงคะ
ไม่รู้ได้ยังไง
เพลงเขาชื่อหนูไม่รู้
อ๋อโดนเข้าไปหนึ่งทีเข้าใจง่ายขึ้นมาทันทีเลยถ้าพร้อมแล้วดนตรีมา
ขอโทษทีโทษทีโทษที ที่ไปซีคนมีเจ้าของ ขอโทษทีเกือบจะตีตาจอง เขาป่าเราว่าเขาโสดจริงๆหนูไม่รู้ ว่าแฟนมี เห็นใหญ่ดีหนูก็เลยชอบเขา หนูไม่รู้ หนูขำเอาหนูเลยบอกเขาใหญ่ยาวเท่านี้
ฮะจบแล้วเหรอครับเนี่ย
จบแล้วสิคะ
ทำไมมันสั้นจังล่ะครับ
ก็เพราะว่าหนูไม่รู้
แฮ่
แนวอื่นดิฉันก็ร้องได้เหมือนกันนะคะ
แหมกะว่าจะไม่เหลือคนอื่นเขาเล่นบ้างเลยนะขอแบบถนัดเลยครับ
ได้เลยค่ะ โย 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 หัวเราะจะเพื่อนยากทำไมจากข้านั้นเร็วเกินไป
เดี๋ยวนี่คุณนุ้งนิ้งเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายกันแน่เนี่ยครับ
ดิฉันเป็นผู้หญิงเสียงเบสนะคะ
น่ากลัวมากเลยขอเชิญนักร้องท่านต่อไปอย่าให้น้อยหน้าคนเมื่อกี้นะครับเขาเล่นไว้ซะเต็มที่เลย
นั่นสิครับไม่เหลือคนอื่นเล่นบ้างเลย
แล้ววันนี้มาประกวดจะร้องแนวเพลงใครดีครับ
อ๋อผมร้องเพลงเลยครับต้องร้องเพลงที่ออกแนวเสียงเต็มที่เลยครับ
ออกเสียงเต็มที่จะร้องเพลงใครดีครับ
แน่นอนอยู่แล้วมันต้องเป็นเพลงชายเมือง
โอ้แน่นอนจะร้องเพลงชายเมืองสิงห์เพลงอะไร
นั่นอะไร
ก็ไม่มีอะไรนี่
ไม่มีอะไรสถานการณ์ก็เงียบดีนี่
ถามว่าจะร้องเพลงของใคร
ชายเมืองสิ
เพลงอะไร
นั่นอะไร
ไหน
หาอะไรยังไงอะ
ฉันถามว่าแกน่ะจะร้องเพลงของใคร
ชายเมืองสิงห์
เพลงอะไร
นั่นอะไร
ฉันถามว่าแกน่ะจะร้องเพลงของใคร
ชายเมืองสิงห์
เพลงอะไร
รู้นะว่าคิดอะไรอยู่
สรุปจะร้องเพลงอะไร
นี่ละไหม
โอเคฟังด้วยผลงานเพลงนี่ละไม
จะร้องไงวะ ร้องไง นี่ละไหมนี่ละไหมและนี่ละไหม จดหมายไม่บอกถึงไหม ไอ้เปิดเล่นก็ว่าเป็นหัวไหม จะร้องยังไงก็บอกว่าไม่เป็นแม่ กินไม่ได้แต่เท่
เห็นไหมครับนักร้องของเราเสียงดีทุกคนเลยตัดสินยากจริงอย่างนั้นเรามาตัดสินโดยการใช้ไหวพริบปฏิภาณกันดีกว่านะครับ
ทำยังไงไหนว่ามาสิ
เดี๋ยวจะให้คนละท่อนร้องตามให้เข้ากับจังหวะเพลงคนแรกมา ของคุณเช้าฟาดผัดฟักเย็นฟาดฟักผัด
ได้เลยเช้าฟาดผัดฟักเย็นฟาดฟักผัด
อันเนี้ยเขาเรียกว่าฟาดแต่เมื่อกี้เขาเรียกว่าชนของหนูอย่านัดหมอมีแก้ฝีแก้หินอย่านัดหมอชิดแก้หินแก้ฝี
โอ้ว้าว
มาคนสุดท้ายมาของแกเอาคำนี้ไปอาเฮียหลีอาหลีเฮีย
ฮ่า สบายมาก
ไหนลองร้องสิ
อาเนี่ย
เฮ้ยไปหาเฮียเขาก่อน
อ๋อเฮียมาก่อนใช่ไหม
อาเฮียหลีอาหลีเฮีย
อาเฮียหลีอาหลีเฮีย
ของใครของมันจำกันไว้นะยืนเข้าแถวท่องทีละจังหวะจังหวะแรก
เช้าฟาดผัดฟักเย็นก็ฟาดฟักผัด
ผ่าน ต้องมีลีลากันหน่อยสิไปเดินมาไหม
อย่านัดหมอมีแก้ฝีแก้หินเชื่อไหม
ไม่มีเชื่อไหม
ไม่มีเชื่อไหม
ไม่ต้องบอก
อย่านัดหมอมีแก้ฝีแก้หินอย่านัดละหมอคิดละแก้หินแก้ฝี
ผ่าน เฮ้ยลีลาดีจริงๆนักร้องคนนี้ เมื่อไหร่จะร้องกันเนี่ย เอา ร้องแล้วร้องได้แล้ว วาดเลย ร้องได้แล้วร้องได้แล้ว ร้องได้แล้ว
อาเฮียลี อาลีเฮีย
มา ดนตรีจะเร็วขึ้นนะครับ
เช้าฟาดผัดฟักเย็นก็ฟาดฟักผัด
อย่านัดหมอมีแก้ แก้หินอย่านั้นละหมอกินละแก้หินแก้ฝี
อาเฮียนี่ อานี่
อาฟาดฟาดฟาดยังก็ฟาดฟาดผัด
อย่านั้นหมอมีแก้ฝีแก้หินอย่านั้นละหมอกินละแก้หินแก้ฝี
อาเฮียนี่ อานี่
จ้าฟาดฟาดฟาดยังก็ฟาดฟาดผัด
อย่านั้นหมอมีแก้ฝีแก้หินอย่านั้นละหมอกินละแก้หินแก้
ไปร้องก่อน
อาเฮียนี่ อานี่เฮีย
อาเยลี่อาลี่เฮีย
เห็นไหมล่ะครับน้องนักร้องของเราเสียงดีไม่มีที่ติกันสักคนเลยนะครับ
แน่นอนเชียบ พวกเราคณะตลกจากโรงเรียนบ้าน
ลงกับ
ขอขอบคุณทุกเสียงหัวเราะที่มอบให้ ขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งให้มา
ก่อนจะจากกันขอฝากคำคมไว้เล็กน้อยว่า
มาจะเดินไปไหน ก็ไม่ทันลา ก็บอกว่า ลาไปก่อน สวัสดีครับ